สวัสดีครับผมอาจารย์บอลนะครับฉายาญาณหัสเนตรนะครับ จริงๆแล้วที่มาของฉายาญาณหัสเนตรตรงนี้มาจาก ญาณสัมผัสที่ผมได้นะครับหรือว่าในการตรวจตรวจหรือช่วยเหลือคนนะครับส่วนใหญ่ก็ จะมาจากนิมิตที่ผมสัมผัสเห็นหรือว่าตาเนื้อที่เห็นเป็นภาพนิมิตขึ้นมานะครับ ส่วนในเรื่องของ ประวัตินะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีจุดเปลี่ยนในชีวิตของผมค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนหนึ่งมาจาก ความสนใจเมื่อวัยเด็กนะครับ แล้วก็ได้ผันตัวเองมาฝึกในเรื่องของ อานาปานสติของหลวงปู่มั่นนะครับแล้วก็ต่อยอดมาทางสติวิสติปัฏฐานสี่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับได้มาช่วยออกมาช่วยเหลือคนแล้วนะครับ ช่วยเหลือในเรื่องของการตรวจดูดวงแล้วก็ในเรื่องของ การสอนวิปัสสนากรรมฐานด้วยนะครับ ตรงนี้หากใครสนใจในเรื่องของการปฏิบัติตรงสามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะครับผ่านทางไลน์หรือทาง เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวหรือว่าจะติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ของ เว็บ Horajan .com ก็ได้นะครับอันนี้ยินดีครับผม ในเรื่องของการช่วยเหลือคนส่วนใหญ่ผมจะแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติซะมากกว่านะครับหรือว่าให้เข้าใจในเรื่องของเหตุต้นผลกรรมมากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็อยากจะให้เข้าใจในเรื่องของทุกข์หรือว่าเวทนาที่เราพบเจอนะครับว่าส่วนใหญ่มาจากเหตุ เหตุปัจจัยทั้งสิ้นนะครับปลูกต้นไม้อย่างใดได้ผลอย่างนั้นนะครับฉะนั้นในการแก้หรือว่า ในการ ชี้ทางส่วนใหญ่ก็จะชี้ให้ให้ทุกคนเห็นนะครับว่าสิ่งที่เราพบเจอ เหตุปัจจัยเป็นเช่นไรนะครับตัดเหตุผลย่อมไม่เกิดนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ